ครับ ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สุผู้สุคนนะครับเนาะ วันนี้ก็มาพ้อกันคือเก่าเนาะครับ เป็นวันที่ 12 เดือนตุลาคม 2567 นะครับ วันนี้มาพ้อกันก็ตรงกับขึ้น 9 ค่ำนะครับ เดือน 11 นะครับเนาะ เอา มื้อนี้เฮาก็ได้มาแนวทางฮานอยครับ วันนี้วันเสาร์นะครับเนาะ วันเสาร์มีแต่นอยอย่างเดียวครับวันนี้ครับ เอา สำหรับแนวทางเมื่อวานนะครับ แนวทางเมื่อวานก็เข้า ปรากฏว่าเข้าอยู่สองสามนอยนะครับเนาะ ตัวตรงนี่ก็คือเข้า 36 เนาะเมื่อวานนะครับ ตัวอีกตัวหนึ่งก็คือเข้า 82 นะครับ ที่ตัดให้นะครับเมื่อวาน เพื่อติดตามแนวทางแอดก็โชคหมานกันไปนะครับ สำหรับวิ่งรูดก็ไปเข้า 82 ครับนะ นี่ก็เป็นแนวทางเก่านะครับเนาะ ที่แอดให้ไป เอา มื้อนี้ก็มาตามกันเบิ่งครับ สิได้แนวทางตัวใดก่อนที่มันคือเก่านะครับเด้อ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์นะครับเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องเฮาครับ อีกอย่างหนึ่งเวลาลงแนวทางมันก็จะบ่ได้พลาดแนวทาง บ่ว่าจะเป็นแนวทางของแอดของยานะครับเนาะ เอา มื้อนี้มาสายกันจักหน่อยครับ บ่เป็นหยังครับ มาช้ายังดีกว่าไม่มานะครับเนาะ เอา แนวทางวันนี้ครับ สายวิ่งสายรูดครับ สายวิ่งสายรูดครับ ให้กันไปทาง 1 นะครับเด้อ มื้อนี้ให้กันไปทาง 1 นะครับเนาะ เอา ส่วนสองตัวครับ สองตัวจับคู่มาให้นะครับเด้อ สองตัวจับคู่มาให้ก็ได้แก่ 49 นะครับเนาะ 49 ครับ 03 ครับ 03 14 ครับ 14 18 ครับ 18 92 ครับ 92 13 ครับ 13 สามตัวครับ สามตัวให้กันไปทาง 018 ครับ 018 กับ 631 ครับ 631 นะ เอา ตัวเด่นตัวเด็ดครับ ตัวเด่นตัวเด็ดประจำมื้อก็ให้กันไปทาง 03 นะครับเด้อ มื้อนี้ 03 18 ครับ 18 แล้วก็ 13 นะครับเนาะ ตัวเด่นสามตัวให้ไปทาง 631 กับ 631 อ่ะ ผู้ใดอยากพิจารณาสองตัว 63 ก็ลองพิจารณาเบิ่งนำนะครับเนาะ เอา มื้อนี้ก็ให้โชคให้หมานคือเก่าแล้วครับ ให้โชคให้หมานคือเก่าครับ เอา ให้เฮงให้ปังครับ ลงทุนน้อยใดก็ให้แตกน้อยนั้นนะครับเนาะ แล้วก็สุดท้ายก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ